โอ๊ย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 ฉันอยู่ในน้ำ เอ้าแล้วมันโดดพร้อมกันทำไม สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Kukku นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะพาไดโนน้อยไปตะลุยห้องออนไลน์กับเกม Mini World Block Art กันนะคะ และวันนี้บอกเลยว่า ฮอออนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่โหชอบเข้ามาเล่นมากเลยนะ เพราะว่ามันมี map เยอะมาก มี map หลากหลายมากๆนะคะ โดย map ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นผู้เล่น เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ โดยที่สมมติว่าใครแบบเข้ามาแล้วเฮ้ยฉัน ไม่ได้มีความสามารถด้านการ Survivor ไม่เก่งด้านนี้ แต่มีความคิดสร้างสรรค์จ้า สามารถที่จะสร้าง map เป็นของตัวเอง แล้วก็ให้เพื่อนๆ จากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาเล่นใน map ของเราได้ด้วยนะ เฮ้ย มันเลอค่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองดูกันว่ามี map ไหนที่น่าสนใจจะให้ไดโนน้อยเข้าไปเล่นบ้างนะทุกคน มาดูกันที่ปากัวดีกว่านะโอ้โหชอบเล่นปากัวนะคะ เพราะว่าปากัวมันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องสู้ใคร แต่มันก็คือการแบบแข่งขันนั่นแหละ เป็นการวิ่งนะ บางอันก็โหดๆเหมือนกันนะคะ แต่มาดูกันว่าปากัวจะเป็นยังไงบ้าง เอ้ย อันนี้ดูน่ารักมาก Color Cool Run Color Cool Run นะคะ จัดไปเข้าเลย เข้ามาแล้วทุกคนโว้ แมปสวยงาม เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย แสดงว่าคนสร้างเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ยดูสิอุ๊ย ดูสวยงามอลังการมากทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นายเป็นใครอ่ะ ขายของเหรอ นายขายของเหรอ โอเค อ้าว เดี๋ยวก่อน ทำอะไรอ่ะ <laughs> เอ้ย นายอย่าอู้งานที่ <laughs> เราเห็นนะ เดี๋ยวเราฟ้องบอสนะ นายยังมีชีวิตอยู่ไหมอ่ะ แค่คุยด้วยแป๊บเดียวถึงกับหงายหลังเลยอ่ะ ยังมีชีวิตอยู่นะ ยังสามารถขายของได้ เอากลับมายืนแล้ว โอเค เราไม่ฟ้องก็ได้ เห็นว่านายกลับมาแล้ว โอเค เราไปเล่นของเราละ เราทิ้งนายไว้แล้วกัน โอเคค่ะทุกคน โอ้โห แมปดูสวยงามมาก เนี่ย เราก็สามารถสร้างแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาก็สร้างเอาไว้ เอ้ย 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 เดี๋ยว โอ๊ย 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 ฉันอยู่ในน้ำ โอ้ ทางเข้ามันเป็นแบบ น้ำทุกคน พอเราเข้ามาแล้วมันก็แบบลอยขึ้นมาบนน้ำเอง โอ้ โห เท่ไปเลย เท่จริงๆ เป็นทางเข้าที่เท่มาก โอเค เรามาถึง ตรงนี้แหละ เป็นทางเข้าใช่ไหม โอ้ เป็นการตั้งใจสร้างมาก หูยเห็นแล้วอยากสร้างบ้างเลยอะ โอเค เราจะวิ่งไป จะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นลาวาทุกคน มันเป็นลาวาเด้อ โอ้โหย เราต้องเดินโดยที่แบบ ไม่ให้ตายใช่ไหมอะ เราสามารถใช้บล็อกในมือได้ไหม บล็อก ได้ไหมอะ อย่างนี้เรียกโกงไหมอะ ก็มีบล็อกมาให้อะมีบล็อกมาให้ก็ใช้ดิมีบล็อกมาให้ก็ใช้อะ ปั๊บ มีบล็อกมาให้ก็ใช้ไงเป็นความเอ้ย อุ๊ยอุ๊ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายทุกคนโอ้ยไม่ได้โดนลาวาไม่ได้โดนลาวาขอเข้าไปใหม่ได้ไหมขอเข้าไปใหม่ได้ไหม อึบอึบอึบอาจะเอ <laughs> เข้าได้โอเคเปิบ กลับมาแล้ว อุ๊ย โอเคแล้วเราวิ่งไปใหม่นะเราวิ่งไปใหม่ <laughs> พลาดพลาดไม่ได้วางบล็อกอันสุดท้ายโอ้โชคดีมากที่ไม่ได้ลงลาวานะเรียบร้อยมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วเอ๊ะ ดอกไม้มันหายไปไหนอันหนึ่ง <laughs> เอ้ยนายดอกไม้หายอ่ะนายเห็นขโมยหรือเปล่าต้องมีคนขโมยไปแน่ๆหรือเราสามารถเอาดอกไม้ได้เหรอ จุ๊บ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 ไม่เห็นได้เลยดอกไม้หายไปอันหนึ่งนะ เอ๊ะเหมือนดอกไม้มันหล่นอยู่ตรงนั้นป่ะปึ๊บ ฉันได้ดอกกุหลาบมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันลดอยู่นะเวลามันลดอยู่โอเค อึ๊บอ้า หล่นอีกแล้ว อุ้ยวิ่งกลับไปใหม่ โอเคถึงแม้ว่ามันจะวิ่งกลับไปใหม่ได้แต่มันมีเวลานะมันมีเวลากำหนดทุกคน มันไม่ใช่แบบแกจะวิ่ง ทั้งวันก็คงไม่ได้อ่ะ โอเคมางั้นเราต้องรีบแล้วล่ะ มันมีกระโดดนะ นี่กระโดดได้อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอึ๊บ อาจะโอ้โหกระโดดขึ้นกระโดดลงเสียวอ้า ว้าย เอาใหม่เอาใหม่ ฉันจะตายแล้วเนี่ยฉันจะตาย เข้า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 เปิบ โอเค โอ้โหจะตายจะตายลงหนนี้ตายแน่ๆ ตกหนนี้ตายแน่นอน เอาล่ะ เราต้องมั่นใจในตัวเองเนาะ อึ๊บ อึ๊บ อะเจ้ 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 อ้า นี่ไงมั่นใจในตัวเอง <laughs> เผาเป็นเถ้าถ่านในเปลวไฟ โอ้โหเอาไดโนน้อยมาค่ายแท้เอาใหม่เอาใหม่ไปใหม่ ฉันต้องทำได้อ๋อมันมีของให้กินปะโถเอ้ยมันมีของอยู่ในตัวเนี่ยให้สามารถกินได้ ตาถ่วจริงๆนะเราเนี่ย อึ๊บ เอ้ย จะไปลงล่องอ่ะ ทำไมต้องลงล่องอ่ะ จะลงล่องทำไมอ่ะ จะลงล่องทำไม อย่าลงล่องดิ คือถ้าสมมุติว่ากระโดดพลาดอ่ะ ก็ ถ้าไม่ลงล่องก็น่าจะรอดนะ ไปฮะ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง อึ๊บ มั่นใจในตัวเอง อึ๊บ มั่นใจในตัวเอง อึ๊บ โดด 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 มั่นใจ อึ๊บ อึ๊บ อ้า <laughs> ทำไมต้องหล่นล่องด้วยวะ โอ้โห เอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาจริงแล้วนะ <laughs> โอ้โห แต่แมปสวยมากดูดีข้างบนมีลูกโป่งด้วยอะทุกคน เลอค่าเนอะ โดดอาจารย์อ้าหล่นอีกแล้วอะ เหลืออยู่ 49 นาทีตอนนี้ ต้องได้เดี๋ยวต้องได้ เอาล่ะทุกคนวิ่งดีๆ วิ่งดีๆ เปิ๊บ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  เราจะวิ่งไปแบบเพลินๆ เปิ๊บ นี่ เอาดิ นี่ นี่ ความมั่นใจเป็นไง ความมั่นใจฮะ เห็นปะ พอมั่นใจแล้วก็ทำอะไรก็ได้ นี่ เป็นไง เอานะ ต่อ อึ๊บ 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 ไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกวะ <laughs> เอาล่ะ ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่ามีทางไปต่อ แต่ขอกินก่อนได้ไหม กิน ขนมปังหอมๆ เอ้ย เลิศ เพิ่มเลือดเรียบร้อย มา ไปต่อกันทุกคน อันนี้คืออะไรอะ Night Vision มันต้องได้ใช้แน่ๆ โอเค ไม่อยากโดดอะ ต่อบล็อก ปึ๊บ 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 นี่ ฉันจะเดินตรงๆแบบนี้แหละ ทำไมอะ อึ๊บ มีบล็อกมาให้ก็ใช้อ่ะ มีบล็อกมาให้ก็ อาจ้า อาจ้า สองอันเหรอ สองอันก็มีต่อได้ อ่ะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อ ต่อ โอเค เดินได้เน่ อุ๊ย อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ มันเป็นทาง ต้องโดดอีกแล้วเหรอ ไม่อยากโดดอ่ะ ต่อเอาได้ไหมอ่ะ ต่อ เอาต่อไม่ได้ มันคือ Super Block Trigger ทำอะไรได้อ่ะ Super Block Trigger อ้าว โอ้โห ใช้มุกเมื่อกี้ไม่ได้แล้วดิ <laughs> ต่อไม่ได้อ่ะ <laughs> ใช้มุกเมื่อกี้ไม่ได้แล้วทุกคน นี่ ต่อกับอันนี้ ได้ไหม มันต่อไม่ได้อ่ะ โอ้โห ต้องโดดใช่ไหมอ่ะ เอาวะ อ่ะ รอบนี้ต้องโดดแล้วทุกคน มา อึ๊บ นี่ฉันตัวอยู่ในบล็อกเหรอ <laughs> ฉันตัวอยู่ในบล็อก โดด อึ๊บ เฮ้ย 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 ลุ้นระทึก อึ๊บ อึ๊บ อ้า โอ้โห ไม่ตาย มาแล้ว วิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว ยังไงดี หรือฉันจะใช้บล็อกเป็นตัวช่วยแบบโกงไปไหมอ่ะ ปึ๊บ อันนี้เรียกว่า <laughs> อันนี้เรียกว่าโกงได้ปะ ไม่หรอกเนอะ แล้วคือไม่ใช่แค่ฉันที่แบบ ที่ใช้ทางนี้ได้ คือใครก็ใช้ได้นึกออกปะ นี่คือการมาทำให้แมปเขาเละเทะนะ <laughs> ปึ๊บ นายต้องช่วยกันนะ นายมีบล็อกอยู่ในมืออ่ะ นายต้องช่วยเราดิ อ้าว <laughs> หล่นเฉย อยู่ดีก็มาเบียดโดย ฉันอุตส่าห์ทำทางให้ อ้าว เบียดตูอีกแล้ว อิตานี่นี่ ปึ๊บ โอเค สุดทางแล้วทุกคน ปาบ เราสามารถเซฟได้ปะ โอเค นี่ไงเซฟได้ปะโถเอ้ย โง่อยู่ตั้งนาน นี่ไง มันเซฟได้ทุกคน ปะโถเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ มา พึบ นี่ ทางสีลุง โอ้โห ทำอะไรฉันไม่ได้จริงๆ เซฟใหม่ โอเค เลิศ โอ้โห คล่อง คล่องมาก คล่องมากจ้า อาจ้า อุ๊กระโดด กระโดด อาจ้า อ้า <laughs> ตกใจ เอาใหม่ แน่ นางรู้แล้ว นางเอาบล็อกมา <laughs> แต่ตรงนี้มันไม่ได้ยากนะ ก็คือเดินแบบธรรมดาเองอะ กระโดดธรรมดาปั๊บ นี่มีปุ่มสวิตช์ปุ่มตรงนี้นะ กระโดดอะเจ้าอ้าวหล่น สวิตช์ปุ่มอึ๊บ นี่ขึ้นมาตรงนี้ได้นะคะ อันเนี้ยขอวางบล็อกเหอะ <laughs> จึ๊บ จึ๊บ แอะ เรียบร้อย เรียบร้อย ตรงนี้ล่ะ เอาตรงนี้เหมือนนางวางไว้ปะ อีตาคนเมื่อกี้นางวางไว้ใช่ไหม เอ๊บเอ๊บ เอ๊บเอ๊บทำไมไม่วางให้มัน เดินง่ายๆวะจะวางสลับไปสลับมาทำไมเนี่ย หรือนางไม่ได้เป็นคนวาง อันนี้อะไรอ่ะ เป็นบล็อกใสๆเหรอ บล็อกเราจะหมดแล้วนะเนี่ย หมดแล้วเนี่ย เหลืออันเดียว โหย แย่แล้ว หมดแล้วอ่ะ ไม่มีบล็อกแล้วอ่ะ 2บล็อก ปึ๊บ อ่ะ โอเค อึ๊บ โอ้ย อีกรอบ อึ๊บ อ่ะ ไอ้เขาจะหล่นหล่นหล่น เอ๊บ เอ๊บ เดิน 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 ซิกแซกเล็กๆ ซิกแซกเล็กๆ ได้อยู่ ได้อยู่ ไดโน ได้อยู่ เปิ๊บ เปิ๊บ โอเค เฮ้อ ถึงความจริงอะทุกคน อึ๊บ โอเค เอาละนะ พร้อมโดด ถอยหลัง ตั้งใจ อึ๊บ เยี่ยม ถอยหลัง ถอยหลัง ตั้งใจ เดิน อึ๊บ เย็บ เรียบร้อย ขอถอยหลัง ถอยหลัง โอเค ตั้งใจนะ ตั้งใจ เอาละนะ อึ๊บ เย็บ โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึง อึ๊บ ฮ่า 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 อึ๊บ เยี่ยม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว yes โอ้โห มาถึงนี่แล้ว มาถึงนี่แล้ว สุดยอดไปเลย ฉันผ่านด่านตรงนั้นมาได้ โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้โห ยากเชีย เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เซฟแล้วไม่เป็นไร เราจะวิ่ง แล้วก็เทคตัว ชุบ โอ้ย โอ้โห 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 อ่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน เอาละนะ วิ่งนะ วิ่ง อึ๊บ อ่ะ กระโดดสองรอบทำไมวะ ในความแบบ โลกอะ ในความโลกอะ ก็กระโดดไปสองทีอะ โอเค เอาใหม่ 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 อึ๊บ อีกแล้ว เฮ้ย ฆ่าตัวตาย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มันใกล้ความจริงแล้ว อึ๊บ โอ้โหเอ้ย มัน เอาใหม่ เอาใหม่ คือพอมันมีที่ให้เราเตรียมตัวแบบแคบๆอ่ะ เราก็เลยรู้สึกกดดัน เยี่ยม เอาละ เอาละ นี่แน่ เอ้ย นั่งกระโดดแบบนั้นได้ด้วยอ่ะ ไม่กระโดดไกลจังอ่ะ อ้าว ชมหน่อยไม่ได้เลย เอาล่ะ พร้อม อึ๊บ นี่ ช้าช้าได้พาเล่มงาม เป็นไง ช้าช้าได้พาเล่มงาม ก็คือเป็นการที่ทำอะไรรอบคอบ ช้าหน่อยแต่ สำเร็จ ได้เหมือนกัน เอาละนะ อึ๊บ นี่ เอาละ ใกล้ละ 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 ถึงนี่ละ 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 อึ๊บ เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแล้ว อีกนิดเดียวแล้วทุกคน เอ้า แล้วมันโดดพร้อมกันทำไมล่ะ แล้วห้องปิดด้วยอะ <laughs> อีเด็กบ้า <laughs> โกรธ <laughs> จะถึงอยู่แล้วอ่ะ ห้องเมื่อกี้สนุกมากเลยนะ เป็นความแบบ ชอบอะ เอา แล้วเนี่ยก็เข้าไปได้อีกไม่ใช่หรอ เอาแล้วเมื่อกี้คือหลุดออกมาทำไมอะ จะถึงอยู่แล้วอะ เน็ตเจ้าของไม่เสถียร มันมีแบบ คือเขาต้องออนไลน์อยู่หรอ มันถึงจะแบบ เข้าไปได้ เข้าไปอีกได้ไหมอะ ใกล้จะถึงแล้วนะ โอ้ รู้สึกเซ็งจังเลยง่ะ แต่มันก็มีแมปหลายแมปมากเลยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ อย่างเมื่อกี้คือสนุกมากเว้ย รู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกว่า เขาสร้างแมปออกมาได้แบบสวยงามเนอะ รู้สึกอยากสร้างบ้างเลยอะ คลิปหน้าเรามาสร้างแมปกันไหมทุกคน แมปแบบเมื่อกี้เจ๋งเนอะ ชอบจังเลยอะ อ่ะ ก็ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการเล่นเกม mini World เกมเป็นบล็อกบล็อกแบบนี้นะคะ นี่เลยมาลองเล่นฮอออนไลน์นะ เล่นกับคนอื่น แล้วก็สามารถที่จะแบบทดสอบฝีมือตัวเองได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการไขปริศนาหรือการเล่นแบบปากัวการวิ่งแข่ง นะคะ หรือว่าจะเป็นการต่อสู้นะ หรือว่าการผจญภัยในโลกที่แบบต่างออกไปนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นได้เช่นกันแน่ มี map ให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มาลองเล่นกันดูค่ะกับ Mini World Block Art วันนี้กูลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ใครมี map เจ๋งๆ แนะนำอย่าลืมพิมพ์มาบอกกันนะคะ วันนี้กูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ Kukku นะ